สถานีนี้นะครับสองกระบังหลวงตะวัสเสชวน,นคนก็รอไปต่อเยอะเหมือนกันนะครับเห็นเลยว,ว่าแต่ละสถานีเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะครับในการส,สาร้างสถานีแต่ละสถานีเตรียมตัวประตูะตรถปด้คบับ เนี่นทางคุริสานโปรซาปัจจุบันนี้แมน้อตสถานีหวังพระบางแล้วขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถและติดต่างฟังสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อรถกำลังออก Ladies and gentlemen, we are arriving at m u a n g Prabang Station. Please take all your belongings and l i n d t the gap between the train <ลง S 2> and the <ห> platform. อไงแล้วลนะครับสู่หลวงพระบางส t i น n